โอกาสที่จะดังแล้วแยกวง มหาวิทยาลัยสงฆ์ที่รัฐบาลรับรองมันจึงมีแค่2แห่ง2นิกายเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้เรามีสาขาเยอะทั้งในประเทศต่างประเทศ เอาเป็นจุดเด่น อย่าไปหลงของใหม่โดยจัดกลุ่ม ให้เราวิจัยแต่ไม่มีความเป็นท้องถิ่นไม่ได้ แล้ววิทยาลัยสงฆ์วิทยาเขตทำอะไร เขาต้องเข้มแข็ง วิจัยในระดับท้องถิ่น สุดท้าย คำว่านวัตกรรม Innovation นวัตกรรมเนี่ยเมื่อประกาศใช้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีสมาคมระดับโลก ที่เขาคุมอยู่ แล้วออกเป็นคู่มือ ชี้แจงเหมือนกับสมาคมนวัตกรรมของโลกเนี่ย เรียกว่า Oslo Manual ที่นอร์เวย์ ในปี 2548 ปี 2005 เขากำหนด Innovation เนี่ยความหมายและประเภทไว้สี่อย่าง เราอย่าหลงประเด็น คำว่านวัตกรรมคืออะไร Innovation นวัตกรรมไม่ใช่ invention ประดิษฐกรรม ประดิษฐกรรมหมายถึงการสร้าง ความรู้ใหม่ เทคโนโลยีใหม่ วิธีการใหม่โดยที่เป็น original มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยถือว่าพระไตรปิฎก ของพระพุทธเจ้าเป็น invention ของพระพุทธองค์
อืม
เราจะไม่ประดิษฐ์ พระไตรปิฎกมาแข่ง ไม่ create สร้างพระสูตรมาแข่ง เหมือนกับพระสูตรค้นพบใหม่ ในบางนิกายเขาทำ ซึ่งไม่ใช่เถรวาท เรายึดหลักอปัญญตังนะปัญญเปสันติ ไม่บัญญัติในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ ปัญญตังนะสมุจฉินทิสันติ ไม่เพิกถอนสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้ว ยะถาปัญญัตเตสุสิกขาปเดสุ สมาทายวัติสันติ ปฏิบัติตามที่ทรงบัญญัติไว้ อันนี้คือ มหาจุฬา ถ้าอย่างนั้นมหาจุฬาก็ไม่มีการสร้างสรรค์ไม่มี invention การประดิษฐ์หรือ ถ้าไปคิดเรื่องการประดิษฐ์คำสอนใหม่อะไรใหม่นะ แตกกันทันที สิ่งที่เขาต้องการให้มหาวิทยาลัยทำและในประเทศไทยเท่านั้น ที่เราจะต้องยึดหลักนี้ ก็คือนวัตกรรม นวัตกรรมคือการนำพระไตรปิฎก อรรถกถาฎีกาที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาตีความให้มันสอดคล้องกับยุคสมัย apply คือประยุกต์ให้เข้ากับศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อประยุกต์ใช้ ตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาในปัจจุบัน นวัตกรรมมันจะมีสี่ด้านตามที่ออสโลแมนนวลได้พูด และนวัตกรรมไม่จำเป็นจะต้องอาศัยเทคโนโลยีอย่างเดียว เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่ง สี่อย่างประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง Product Innovation นวัตกรรมด้านผลผลิต สอง Process Innovation นวัตกรรมด้านกระบวนการ สาม Marketing Innovation นวัตกรรมด้านการตลาด และสี่ Organization Innovation นวัตกรรมด้านการบริหารองค์กร ถ้าเราสามารถประยุกต์